การสร้าง GUI แสดงผลภาพและเสียงบนบอร์ด Raspberry Pi การแสดงผลบนระบบปฏิบัติการ Raspbian บนบอร์ด Raspberry Pi มีอยู่ด้วยกัน 2 โหมด คือ Desktop Mode และ Text Mode Desktop Mode ในปัจจุบัน ระบบปฏิบัติการ Raspbian บนบอร์ด Raspberry Pi เวอร์ชันใหม่ จะเข้าสู่โหมด Desktop ให้เองอัตโนมัติหลังจากเปิดเครื่อง Text Mode บนบอร์ด Raspberry Pi ที่ใช้ระบบการ Raspbian เวอร์ชันเก่า เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาจะเข้าสู่ Text Mode ก่อน โดย Text Mode จะมีหน้าจอสีดำและมีตัวหนังสือสีขาวในการพิมพ์คำสั่งเท่านั้น หากผู้ใช้ต้องการเข้าสู่ Desktop Mode ต้องทำการล็อกอินก่อนและสั่งคำสั่ง Start X เพื่อเข้าสู่ Desktop Mode ระบบปฏิบัติการ Raspbian บนบอร์ด Raspberry Pi จะถูกติดตั้งภาษา Python มาอยู่แล้ว 2 เวอร์ชันได้แก่ Python เวอร์ชัน2 และ Python เวอร์ชัน3 โดยวิดีโอนี้จะเป็นการสอนเขียนโปรแกรมภาษา Python บน Python เวอร์ชัน3 GUI คืออะไร GUI คือ Graphic User Interface หรือก็คือส่วนติดต่อผู้ใช้งาน โดยผู้ใช้งานสามารถติดต่อผ่านโปรแกรมนะครับ โดยใช้ปุ่มนะครับ button ไอคอน รูปภาพหรือสัญลักษณ์นะครับ ในการติดต่อผู้ใช้นะครับ โดยภาษา Python มีไลบรารีหลายตัวนะครับ ในการสร้าง GUI ซึ่งในที่นี้นะครับจะสอนไลบรารีที่ชื่อว่า Tkinter นะครับ ในการสร้าง GUI ขึ้นมา Tkinter นะครับก็เป็นไลบรารีตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำหน้าที่ในการสร้างนะครับ GUI ซึ่งนะครับง่ายในการสร้างหน้าจอโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วก็มีมาให้อยู่บนนะครับ Python นะครับอยู่แล้วนะครับ โดยการเขียนโปรแกรมนะครับ ตั้งหน้าจอนะครับ โดยใช้ Tkinter นะครับ จะเป็นการนะครับนำวิดเจ็ตนะครับต่างๆนะครับ มาประกอบกันนะครับ ขึ้นเป็นหน้าจอนะฮะ พื้นฐานการสร้าง GUI บน Tkinter นะครับ ตัวอย่างโค้ดโปรแกรมนะครับ เป็นการสร้างนะครับ หน้าต่างนะครับของโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ โดยจะเป็นการ import นะครับ Tkinter ขึ้นมานะฮะ แล้วก็มีการสร้างนะครับ หน้าจอนะครับโดยคำสั่ง root.geometry นะครับ จากนั้นให้ทำการสร้างแสดงผลนะครับ หน้าจอที่สร้างขึ้นมาโดยคำสั่ง root.main loop นะครับ ต่อมานะครับเป็นการปรับแต่งขนาดของหน้าจอ GUI นะครับ โดยสามารถทำการปรับแต่งได้นะครับที่คำสั่ง root.geometry นะครับ โดยทำการใส่นะครับขนาดหน้าจอที่ต้องการลงไปนะครับ อย่างตัวอย่างโค้ดนะครับ เป็นการสร้างหน้าจอขนาด 400 x 300 นะครับ ต่อมานะครับเป็นการใส่ title นะครับให้กับโปรแกรมนะครับ หน้าจอโปรแกรมของเรานะครับทำได้นะครับ โดยการใส่คำสั่งนะครับ root.title นะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับชื่อ title ที่เราต้องการนะครับ อย่างตัวอย่างก็คือ test python GUI นะครับ Tkinter นะครับจะประกอบด้วย widget นะครับหลายตัวนะฮะ โดยในวิดีโอนี้ครับจะสอน widget ใน widget นะครับที่ใช้บ่อยๆนะครับ แล้วก็สำคัญนะครับอยู่ 6 ตัวนะครับก็คือ 1. Label นะครับ 2. Button นะครับหรือว่าปุ่มนะครับ 3. Entry นะครับหรือก็คือ Text Box นะครับ 4. Radio Button 5. Message Box แล้วก็ 6. Grid นะครับ ตัวแรกนะครับ widget ที่ชื่อว่า Label นะครับ ก็คือเป็นนะครับเสมือนป้ายนะครับ ป้ายแสดงข้อมูลนะครับ ตัวอย่างโค้ดโปรแกรมนะครับ อย่างแรกนะครับก็ต้องทำการนะครับ เรียกใช้นะครับ library ที่ชื่อว่า Tkinter นะครับ โดยคำสั่ง from tkinter import star นะครับ จากนั้นนะครับทำการสร้างหน้าจอนะครับขึ้นมานะครับ อย่างตัวอย่างก็คือ200 คูณ 200นะครับ หลังจากนั้นนะครับทำการสร้างนะครับ label นะครับ label 1นะครับ โดยคำสั่ง label นะครับ ตามด้วยข้อความนะครับที่ต้องการนะครับ ก็คือ text เท่ากับ Python GUI นะครับ แล้วก็กำหนดให้มี background นะครับเป็นสีเทานะครับ มีฟอนต์นะครับเป็นสีเขียวนะครับ Widget ต่อมานะครับ button นะฮะ หรือก็คือปุ่มนะครับ ปุ่มกด โค้ดตัวอย่างของ button นะครับ ก็คือมีการเรียกใช้นะครับ Tkinter เข้ามานะครับ เหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับคำสั่งในการสร้าง button ก็คือ button นะครับ ตามด้วย text นะครับ แล้วก็ข้อความที่ต้องการโชว์บน button นะครับ แล้วก็มีการกำหนดนะครับ ความกว้างความสูงของ button นะครับ ก็คือ width และ height นะครับ โดยโค้ดตัวอย่างนะครับจะเป็นการสร้างโปรแกรมขึ้นมานะครับ โดยมันมีปุ่ม 2 ปุ่มนะครับ ต่อมานะครับ widget ที่ชื่อว่า entry นะครับ หรือคือ text box นะครับ ก็คือเป็นกล่องข้อความนะครับสำหรับรับข้อมูลจากผู้ใช้งานนะครับ โค้ดตัวอย่างของ entry นะครับ ก็คือเมื่อมีการสร้างนะครับหน้าจอขึ้นมานะครับ จะมีการเรียกใช้นะครับ entry นะครับ แล้วก็ y เท่ากับ 15 นะครับ ก็คือความกว้างของช่องนะครับ รับข้อมูล widget ต่อมานะครับ radio button นะครับ หรือก็คือเป็นการสร้างตัวเลือกนะครับ ให้ผู้ใช้งานเลือก โค้ดตัวอย่างของ radio button นะครับ ก็จะมีการสร้างหน้าจอขึ้นมานะครับ โดย Tkinter นะครับ จากนั้นนะครับทำการสร้าง radio button ด้วยคำสั่ง radio button นะครับ ตามด้วย text เท่ากับนะครับ ข้อความที่ต้องการนะครับ แล้วก็ value นะครับ ก็คือค่านะครับของ radio button นั้นนะครับ widget ต่อมานะครับ message box นะครับ หรือก็คือกล่องข้อความนะครับที่แดงขึ้นมานะครับ เพื่อแสดงข้อมูลนะครับ หรือแจ้งเตือนนะครับ หรือเป็น message box ที่ต้องการถามนะครับ ยืนยันกับผู้ใช้นะครับ Message box นะครับ ก็จะมีการสร้างนะครับหน้าจอขึ้นมานะครับ โดยมีขนาด200 คูณ 200 นะครับ ตัวอย่างนะฮะ มีการเรียกใช้ Tkinter นะครับ import message box เข้ามาด้วยนะครับทำการสร้างคลาสนะครับ โดยในคลาสนะครับ มีการเรียกใช้คำสั่ง message box นะครับ dot show info นะครับ ก็คือเป็นการโชว์ข้อความนะครับ ให้ title นะครับชื่อ information นะครับ แล้วก็ข้อความที่โชว์ใน text box เนี่ยชื่อว่า hello world นะครับ ที่ตัวหน้าจอโปรแกรมนะครับของ Tkinter นะครับ ก็จะมีการสร้างนะครับ button ขึ้นมานะครับ2ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกนะครับ ให้แสดงข้อความชื่อว่า say hello นะครับ เมื่อทำการกดนะครับ จะทำการเรียกนะครับ command นะครับ เรียกไปที่ class hello นะครับ ก็คือไปแสดง text box ขึ้นมานะฮะ แล้วก็อีกปุ่มนะครับ เป็นปุ่ม cancel นะครับ Widget ต่อมานะครับคือ grid นะฮะ grid ก็คือส่วนที่ใช้นะครับสำหรับในการจัดตำแหน่ง widget อื่นๆนะครับ บนหน้าจอนะครับ โดยจะมองนะครับตำแหน่งนะครับเป็นในรูปแบบ row และ column นะครับ ตัวอย่างนะครับของ widget grid นะครับ ก็คือเมื่อมีการสร้างโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวอย่างก็จะมีการสร้าง label ขึ้นมานะครับ2อันนะครับ โดย grid นะครับจะเป็นการระบุตำแหน่งนะครับของ label นะครับ อย่างตัวอย่างเช่น label ที่1นะครับ label underscore 1 grid นะครับ row 0 column 0 ก็คือเป็นการกำหนดให้ label ที่1นะครับ label underscore 1นะครับ แสดงอยู่ที่ row ที่1row ที่0 column ที่0นะครับ แล้วก็ label ที่2นะครับ มีการกำหนด grid นะครับ ไว้ที่ row ที่1และคอลัมน์ที่1นะครับ ก็คือให้แสดงนะครับอยู่ที่ row ที่1คอลัมน์ที่1นะครับ นอกจาก Tkinter นะครับจะสามารถสร้าง นะครับโปรแกรมโดยใช้ widget ต่างๆแล้วเนี่ยยังสามารถนำรูปภาพมาแสดงผลได้ด้วยนะครับ โดยโค้ดโปรแกรมนะครับก็จะมีการเรียกใช้นะครับ Tkinter นะครับ สร้างหน้าจอขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการเรียกใช้นะครับ Photo Image นะครับ โดยไฟล์นะครับจะเป็นการกำหนดว่าไฟล์นะครับชื่อว่าไฟล์อะไรนะครับไฟล์รูปภาพของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ จะถูกแสดงผลนะครับโดยใช้ label นะครับในการเรียกนะครับ image ไปที่ ตัวแปรที่เราเก็บรูปภาพไว้นะครับ นอกจาก Tkinter นะครับสามารถแสดงรูปภาพได้นะครับ ก็ยังเล่นไฟล์เสียงได้ด้วยนะครับ อย่างตัวอย่างโค้ดนะครับ ที่แสดงนะครับจะเป็นการ เล่นไฟล์เสียงนะครับ ที่ชื่อว่า to1 นะครับ .mp3 นะครับ ก็จะมีการ import Tkinter เข้ามาก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการเรียกใช้นะครับ winsound นะครับ เป็นโปรแกรมนะครับ สำหรับเล่นเสียงนะครับ import pygame นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่ใช้ในการเรียกเสียงนะครับ มีการสร้างคลาส display show 3 นะครับ เพื่อใช้ในการแสดงผลนะครับหน้าจอนะครับ โดยในหน้าจอก็จะมีการสร้าง button ขึ้นมานะครับ1 1 1 button นะครับ มีการสร้างคลาส play 2นะครับ ซึ่งในคลาส play 2เนี่ยจะเป็นการเล่นไฟล์เสียงนะครับ เพลง นะครับที่ชื่อว่า to1 mp3 นะครับ เมื่อทำการรันโปรแกรมแล้วเนี่ยแล้วกดที่ปุ่ม play นะครับ ก็จะมีการเสียงเพลงนะครับเล่นขึ้นมา ต่อมานะครับจะเป็นการนำ ความรู้นะครับที่เรียนมานะครับ จากวิดเจ็ตนะครับทั้ง 6 นะครับ มาทำการ ประยุกต์นะครับ พัฒนาเป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ ที่รับข้อมูลนะครับ เข้ามานะครับ แล้วก็แสดงผลออกมาเป็น message box นะครับ โดยตัวอย่างโค้ดโปรแกรมนะครับ ก็จะมีการนะครับ import tkinter ขึ้นมานะครับ เพื่อที่สร้างหน้าจอโปรแกรมนะครับ มีการ import tkinter แล้วก็เรียกใช้ text เรียกใช้ message box นะครับ โดยโปรแกรมนะครับจะถูกสร้างมาขนาด 300 คูณ 300 นะครับ มีการใส่ title นะครับ ชื่อว่า test python GUI นะครับ มีการสร้าง class exit menu นะครับ ใช้ในการ ออกจากโปรแกรมนะครับ มีการสร้าง class show data นะครับ เพื่อเรียกใช้นะครับ message box นะครับ เพื่อที่จะโชว์ข้อมูลนะครับ ที่เรากรอกเข้าไปนะครับ ผ่านโปรแกรม มีการสร้าง label นะครับ โชว์นะครับ ข้อความชื่อว่า name last name นะครับ ถูกวางไว้ที่ตำแหน่งนะครับ ที่ row ที่0คอลัมน์ที่0กับตำแหน่งที่ row ที่1คอลัมน์ที่0นะครับ มีการสร้าง entry นะครับขึ้นมานะครับ เพื่อรับข้อมูลจากผู้ใช้นะครับ รับข้อมูลชื่อนามสกุลนะครับ มีการสร้าง radio box ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ ให้ผู้ใช้นะครับ สามารถเลือกเพศได้นะครับ เพศระหว่างเพศชายเพศหญิงนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการสร้างปุ่มขึ้นมานะครับ เพื่อจะกดเพื่อแสดงข้อมูลนะครับ แล้วก็มีการ ดึงรูปภาพนะครับมาโชว์ในโปรแกรมด้วยนะครับ